อันนี้คือเริ่มแล้วใช่ไหม
เริ่มแล้ว
อ๋อเริ่มแล้วเนาะอ๋อโอเค สัมผัสนั่งไปเมื่อกี้แบบ ถ้าทุกคนมาที่งานบ้านและสวน ก็จะเหลือแค่ครึ่งเดียวชึบงบไม่ต้องจำกัดค่ะทุกคนบ้านเราอะซื้อ เพราะฉะนั้นเราอยู่เองเราต้องทำให้ดีที่สุด เราเคยทำ home tour ของตัวเองไปแล้วทีนึงใน vlog ของตัวเองนะคะ ที่ช่องพิมพ์ดาว Official แต่ว่ามันนานมากแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะ renovate ห้องใหม่ เพราะว่าเป็นเดี๋ยวตอนนี้ก่อนหน้านั้นอ่ะห้องจะเป็นสีออกเทาเนาะแต่ปรากฏว่าแอบไปดูดวงมา นิดนึง ซึ่งห้องของเราอ่ะควรจะเป็นสีออกแบบ earth tone มีครีมมีน้ำตาล ไม่ควรจะเป็นสีเทา เพราะว่ามันมัน blue เกินไป
อันนี้มูเหรอ ใช่ปะ
มูนี่แอบมูมานิดนึง ก็เลยอยากจะลองแบบหา item ใหม่ๆ ซึ่งตอนนี้มันมีงานบ้านและสวนค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นโอกาสดีๆมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะว้าไปที่บ้านและสวนทันทีเลยไปค่ะ คอนเซปต์ของงานบ้านและสวนในครั้งนี้นะคะ ก็คือหัวคิดทันสมัยหัวใจท้องถิ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งหมายถึงอะไร หมายถึงเรายังคงมีความคิดที่ทันสมัยแต่อยู่ในรูปแบบของภูมิปัญญาท้องถิ่นนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ในเรื่องของสไตล์ที่เอามาผสมผสานระหว่างแบบปัญญาท้องถิ่น และก็ความคิดที่ทันสมัยมากขึ้นค่ะ เรามาดูในงานกันดีกว่า ตื่นเต้นแล้วอะหลังจากที่เราดูตัวอย่างบ้านของดาวแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าสิ่งแรกที่เราจะต้องหาเลยก็คือโซฟาค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปหาโซฟากันดีกว่า โซฟาอยู่ไหนนะตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าสตูดิโอหนึ่งสองแปดแล้วนะคะ ที่คุณโปรดิวเซอร์บอกว่าสวยงามนี่คิดว่าดาวน่าจะชอบ แต่ที่เดินมาเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมีบางอย่างถูกใจแล้วล่ะ นี่ไงเขามีให้เลือกเต็มเลย ทุกคนว่าแบบจะเป็นสีอะไร สีอย่างเงี้ยเหมาะกับการทำงาน beauty แพรวน่าจะเข้าใจเรื่องการทำงาน beauty ใช่ไหมแสงเนาะพอสีอย่างเงี้ยมันจะแบบขับหน้าเขาเรียกหนังอะไรอ่ะที่เรากำลังนั่งอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นหนังแต่ให้ผิวสัมผัสแบบผ้าถ้าอันนี้อะตอบโจทย์เพราะเมื่อกี้เราบอกว่าเราอยากได้แบบมีความผ้าแต่ว่าติดเรื่องขนน้องหมาหนังแบบนี้ก็คือตอบโจทย์มากๆ
จะเป็น marble สีแบบคล้ายๆหินอ่อนอะค่ะ
สีนี้สวยมาก
ค่ะเข้ากับ beauty ไหม
สีออก ค่ะอันนี้ beauty ได้ อย่างที่บอกว่าสตูดิโอหนึ่งสองแปดดีไซน์ของเขาค่อนข้างแบบสวยแล้วก็ทันสมัยและมีความมันมีกิมมิคของเขาอย่างเรื่องของหนังที่เขาเอามาทำเนี่ยก็คือเป็นหนังจากอิตาลีและตอบโจทย์ดาวมากๆ คือสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยนะคะทุกคนและหนังเนี่ยหรือทุกแบบทุกแนวของโมเดลที่นี่สามารถ customize หนังในแบบสีไหนก็ได้เลย
อันนี้ลดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ราคาลดแล้วแต่ว่าจริง
คืออันนี้คือสี่แสนแปดแสน
ๆคือแปดแสนเหรอคะ โดยประมาณค่ะ
โอ้
แก้ราคาใหม่ค่ะ
เดี๋ยวนะคะทุกคนเฟอร์นิเจอร์นี่แค่แค่โซฟาชิ้นเดียวที่จะเอาเข้าบ้านในราคา แปดแสน แต่ถ้าทุกคนมาที่งานบ้านและสวน ก็จะเหลือแค่ครึ่งเดียวชึบคือ สี่แสน กว่าๆเท่านั้นเอง ทุกคนที่เนี่ยจัดบูธสวยมาก แต่ว่าแต่ละบูธแต่ละบูธก็คือเขามี detail ของตัวเอง เหมือนเอาไว้พื้นที่ไว้โชว์ผลงานของตัวเองเต็มที่ อย่างอันนี้เห็นปะ เขามีบันไดขึ้นไปด้วย หนูว่าเขาขายหมดทุกอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ตรงบันไดเนี่ย
ขายเหรอเขาขายจริงเหรอ
ไม่ Wooden เขาชื่อร้านว่า Wooden เพราะฉะนั้นเขาต้องขายเกี่ยวกับไม้ แล้วเราเชื่อว่า
ขายครับ
พวกเนี้ย
ขายครับ
ขายเหรอคะ
ขายครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็คือไม้ก็คือเอามาโชว์เพื่อการขายด้วย
ใช่ใช่ครับ จริง ๆ ของเราอ่ะเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเอ่อ specialize ด้านด้านงานไม้เป็นหลักครับ ก็คือเราทำเกี่ยวกับ
อ๋อ
Home Solution ทั้งหมด มีพื้นไม้ มีบันได มีประตู ไม้ภายนอกไม้ภายในอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่ไม้อัดนะทุกคน มันคือไม้ทั้งแผ่น ซึ่งมันอาจจะราคาสูง โอ้โหทุกคนมันนุ่มมือมาก สัมผัสนั่งไปเมื่อกี้แบบ คือบ้านบางทีเราไม่ได้ซื้อบ้านหลังใหญ่โตมาก แต่อะไรที่มันโปร่งๆ มันจะทำให้บ้านเรามันดูแบบโปร่งมากขึ้น ไม่ต้องซื้อไม่ต้องบิ้วอะไรยิ่งยิ่งทึบเข้าไปอีก
ใช่ครับ
เออ อันนี้เท่าไหร่คะ
ฝั่งนี้ฮะ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ อันนี้โอเค จาก สามหมื่นสองพัน เฮ้ยทุกคนอันนี้โอเค ไม้แท
เป็น้ไม้สักเหมือนกันครับ
เห็นป่ะ อันนี้โอเค อันนี้สวย อันนี้สวย อันนี้สวยเลย นุ่มมือที่บอกว่า ความสัมผัสเนี่ยมันมันคือสัมผัสทั้งห้าเนอะ ตาเห็นดีไซน์สวย กลิ่นไม้รู้สึกสดชื่น มือสัมผัสนุ่มนวลค่ะ
Tell me something, it might just take the pain away.
อยู่ที่เลสเตอร์ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็มาดูเครื่องนวดที่นี่นะคะ อุ๊ยมันดีอ่ะ นี่มันนวดแขนเราอยู่ตอนนี้
อันนี้คือมันนวดอยู่ใช่ป่ะ
ทุกคน มันนวดอยู่ มันนวดอยู่ แต่ความรู้สึกเหมือนมันไม่นวดเนาะ
เออไม่เหมือนเครื่องไม่ได้สั่นอะไรเลยนะ
ใช่ เขาออกแบบมาเนี่ยเหมือนที่นั่งของนักบินอวกาศ ก็คือเวลาเรานั่งเนี่ย คือถ้าเข่าอยู่ในระนาบที่สูงกว่าหัวเหนือหัวใจ มันทำให้เราแบบสบายมากขึ้น และการออกแบบก็คือเขาออกแบบมาให้เข้ากับสรีระของคนไทย และนี่ก็คือเป็นแบรนด์ของคนไทยเองด้วยค่ะทุกคน ใช่ สบายมากเลย งั้นเดี๋ยวเราขอนอนต่อก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินบูธอื่นๆอีก ขอนอนแป๊บนึงเติมพลังก่อน บ๊ายบาย
ที่ชอบเสียตังค์มากที่สุดในบ้านคืออะไรคะ
เกี่ยวกับเครื่องนอน
เพราะว่า
เป็นคนซีเรียสเรื่องการนอน มาถึงที่นอนกันค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าขอรีวิวแบรนด์นี้จากใจเพราะว่าใช้จริง และที่ชอบมากที่สุดคือ อันนี้มันเป็นหมอนตัวยูที่เวลาเราดูซีรีส์เอาไว้วางมือไว้เวลาสัมผัสหลังอะไรอย่างเงี้ยมันแบบมันสบายมาก คือตัวนี้ดีมาก ทุกคนมันต้องมีจริงๆ อันนี้ป้ายยาแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่นอนกันด้วยเขามีหมอนให้เลือกเต็มไปหมดเลย สบายอ่ะทุกคนไม่ <laughs> มีแต่ความสบายเมื่อกี้นวดก็สบายนี่มาดูที่นอนก็คือสบายอีกแล้ว อันนี้เขามีหมอนหลาย ๆ แบบให้เลือกเดี๋ยวเราค่อยค่อยค่อยถามเขาดีกว่าว่าค่ะว่าฟังก์ชันของแต่ละแบบรูปแบบของหมอนเนี่ยมันเอาไว้ทำอะไรบ้าง
ตัวนี้นะคะจะสำหรับลูกค้าที่เป็นกรดไหลย้อนค่ะลูกค้าที่เป็นกรดไหลย้อน
อ่ากรดไหลย้อนคือเขาบอกว่าหมออ่ะให้เอาสะโพกอ่ะชิดตรงนี้ อันนี้เขาเขาออกแบบตามที่แพทย์
แพทย์แนะนำค่ะ
แพทย์แนะนำเลยค่ะทุกคนก็คือสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนอ่ะนั่งดูซีรีส์กิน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 ใครกินดึกเนี่ยอ่ะกินเสร็จนอนดูซีรีส์ต่อ เพราะฉะนั้นต้องมีหมอนอีกหนึ่งตัวเขาจะให้ไปด้วย เพื่อแบบมองสูงปุ๊บเราก็จะได้อยู่ในระหว่างที่เรากำลังมองทีวีทันทีหมดเนี่ยอยู่ที่ราคา สองหมื่นหนึ่งพัน บาท แต่ว่าถ้าซื้อที่งานนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่พิเศษเพิ่มอีกเหลือ แปดพันสามร้อยเก้าสิบเก้า เธอ สองหมื่นหนึ่งพัน เหลือหลักพันมากกับสุขภาพที่เราควรคำนึงถึงนะคะ อันนี้ทุกคนมันจะ feel เป็นบ้านแบบบ้านญี่ปุ่นเฟอร์นิเจอร์ก็จะแบบเล็กๆ น้อยๆ โซฟาสำหรับแบบคอนโดอ่ะคอนโดที่เป็นสตูดิโอคอนโดหรือสตูดิโอแบบสตูดิโอชุด นี่เห็นปะเป็นคอนโดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตั้งริมหน้าต่างเก๋ๆ สิ่งที่จะจะเป็นมากที่สุดก็คือห้องครัวค่ะทุกคน ถ้าเกิดครัวมันเล็กจนเกินไป มันก็จะวางของได้ค่อนข้างเกะกะนิดนึง แต่นี่เราจะเป็นคนที่ชอบครัวแบบเป็นไอซ์แลนด์นะ อันนี้มันเป็นเชิงไอซ์แลนด์ไหมคะ
อะไรครับ
ครัวนี้สวัสดีค่ะอันนี้ครัวนี้มันเป็นเชิงแบบไอซ์แลนด์ไหมคะอ๋อ
สวัสดีครับ ใช่ครับ นี่เป็นเกาะ island ครับขนาดใหญ่
ไอซ์แลนด์ก็คือก็จะมีเกาะตรงกลางแบบนี
ใช่ครับ
คือเป็นครัวในฝันเลยป้าไอซ์แลนด์
้ ใช่ เขาไว้ทำขนมด้วย เนี่ยอย่างเขาก็คือเป็นทั้งเป็นทั้งที่ทำครัวได้อ่า
ครับ
เราสามารถเอาเตาไฟฟ้าวางก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับวางวางแล้วก็เอา sink มาวางตรงกลางก็ได้ครับ
อ๋อ เอาเชฟมาทำกับข้าวที่บ้านก็ได
ใช่ครับเป็น chef's table ได้เลยครับ
้ เห็นนะตอบโจทย์
ใช่ครับ แล้วก็ถ้ามีคนมานั่งกิ่นก็ได้ฮะ
ใช
แล้วก็นั่งชิลๆก็ทำเป็นบาร์ก็ได้ฮะเป็นบาร์สตูก็ได้
โอมากาเสะ at home อันนี้กันขีด
ใช่ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ การแบบขูดขีดต่างๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น porcelain อ่า
นำเข้าจากอิตาลีเลยครับ
นำเข้าจากอิตาลีอีกแล้วโหลดมีหลาย ๆ texture เลยค่ะทุกคน แล้วก็มีทั้งลายไม้ อยากให้ทุกคนมาแล้วลองสัมผัสเองว่าชอบแบบไหน อันนี้เป็นการ built in ถูกไหมคะ
ใช่ครับเป็นงาน built-in ครับ ตามพื้นที่เลยครับ
อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ชุดนี้ประมาณล้านสองครับ
ล้านสองอุ้ยนี่อะไรคะ
ครับ ที่เป็นตะแกรง อุปกรณ์ตะแกรงก็คือเก็บของ
นี่ดีไซน์ของที่นี่
อันนี้สามารถที่จะ อันนี้เราเอาเข้ามาจากอิตาลีเลยครับ
อ๋อเฮ้ย
Had me in your possession. Had you swimming inside my affection. But with you, I came second.
ทุกคนของกินเต็มเลย เอาบะหมี่โฟ
So I cut off the connection.
ยำแล้วกัน เออ I love หมูสามชั้น
And now you're calling me,
บ้านและสวนไม่ได้มีดีแค่เฟอร์นิเจอร์ ไม่ได้มีดีแค่ของแต่งบ้าน แต่ เรื่องกินก็ดีมากเหมือนกัน
holding your heart there inside your hands. You say I'm where you wanna be, but you're out
อร่อยมาก มาเดินเล่นแล้วแบบเจอของกินอร่อยๆแบบนี้มันฟินเนาะ เอาจริงๆนี่เป็นครั้งแรกที่ได้มารู้สึกว่าเออ การมาเดินอะไรแบบนี้นี่มันก็แบบ joy ๆดีเหมือนกัน มันทำให้เราเห็นความแตกต่าง เห็นไอเดียหลาย ๆ อย่าง ฉะนั้นนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็ฝากแชร์ด้วย แล้วก็อยากให้มาเดินเล่นที่งานบ้านและสวนจริง ๆ ใครยังไม่เคยมาเดินก็ลองมาเดินดูค่ะ ก็จะเหมือนดาวตอนนี้รู้สึกตื่นตาตื่นใจมากๆ และคนที่เคยมาเดินแล้วก็ลองมาเดินดูใหม่ เพราะว่าไอเดียแต่ละความคิดต่างๆเนี่ยมันผุดขึ้นใหม่มากมายเลยเตรียมเงินมาเยอะๆนะคะ เพราะว่าของถูกใจเนี่ยมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปต้องไปตัดสินใจแหละ บ๊ายบาย
Melting your heart there inside your hands. Baby, I could have been all yours, but you're out of chances.